สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแสดงรายละเอียดของ เหรียญ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นเจริญพร เต็มองค์นะครับ ปีสามหกนะฮะ ซึ่ง เราดู ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็มี ตอกโค้ดนะครับเลขเก้า นะครับ หลายจุดเลยทีเดียวนะฮะมี โค้ดตัวนะนะครับ สามจุดนะฮะ ซึ่งโค้ดเลขเก้านี่ เป็นเหรียญที่ มีจำนวนน้อยมากนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดง ผลิตอยู่เอ่อเป็นเหรียญที่มีจำนวนอยู่ประมาณหลักร้อยนะฮะ มีไม่มาก นะครับ เนื้อ ก็ค่อนข้างสวยนะฮะ มี ความเงาวาวนะฮะให้ดูด้านขอบเหรียญนะครับ อันนี้ก็เดิมๆจากวัดเลยนะครับ แล้วก็ ดูที่ห่วงนะครับ ก็เห็นกันแบบ ค่อนข้างละเอียดนะฮะ นอกจากจะเห็นภาพที่เป็นภาพนิ่งแล้วเนี่ย ก็อยากจะนำเสนอ ภาพวิดีโอด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการง่ายในการตัดสินใจ ขอบเหรียญ นะฮะด้านซ้ายการตัดนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านด้านหลังก็ยัง มีความสวยงามคมชัดนะฮะ เหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับแต่ว่าการเก็บรักษาเนี่ยอาจจะถูกความร้อนนะครับ ทำให้ เหรียญอาจจะดูด้านไปนิดนึงแต่ก็ยังพอเห็น ความเงาวาวของเหรียญนะครับซึ่งเป็นเนื้อเดิมๆนะฮะ ในเริ่มต้นนะครับ ข้างหลังก็เป็นยันดวงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหนังสือโค้งนะครับ เจริญพรจะมีตัวหนังสือตรงแล้วก็ตัวหนังสือโค้งนะฮะ ซึ่งจะไล่ไปตามขอบเหรียญนะครับ ผมจะพยายามซูมให้เห็นชัดๆนะฮะ แบบใกล้ๆนะฮะ เพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับสมาชิกนะครับว่า เหรียญในสภาพนี้ ท่านสนใจหรือเปล่านะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าการตอกโค้ดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว นะฮะ ดูชัดๆนะครับ ดูใกล้ๆ ขยายแบบ เต็มร้อยเลยนะฮะ ขยายแบบเต็มร้อยให้ดูเลย นะฮะ เรื่องของตำหนิเรื่องของ อ่า เหรียญนะฮะ ผมคิดว่าองค์นี้นี่สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูใกล้ๆนะฮะ ดูแบบขยายเลยนะครับ ไม่ต้องส่องกล้องดูนะฮะ ดูแบบนี้จะชัดเจนมากนะฮะ ที่ใบหน้าก็ ค่อนข้างละเอียดนะฮะ มีรอยเม็ดตุ่มนะครับ ที่บนหน้าหลวงพ่อ นะฮะ เส้นจีวร ต่างๆนะฮะ สมบูรณ์ชัดเจนมากเลยครับ ครับ ถ้ายังไงท่านสมาชิกรีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่ามีจำนวนน้อยจริงๆนะครับ ที่มีตอกโค้ดเลขเก้าแล้วก็ตัวนะ สามจุด วันนี้ผมขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ